เว้าภาษาไทยเนาะอีลาเว้าภาษาไทยเออ
แสนสองไหลแล้วหัวหน้า
อ๋อเนินนี่จน
แม่เลยตัวบ้านเหรอจ๊ะ
อ๋อบัง จึ๊บ
แม่อ้วนที่ดาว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 
ระวังเลื่อนระวังเลื่อน อ๋อ
Vào thay chiến đấu thay thế cho trung đoàn một bảy bốn của chúng ta. Thì trung đoàn một không hai đã tiếp tục tổ chức các đợt tấn công, nhưng chúng ta vẫn không thể tiến lên thêm được một mét nữa.
แต่ ว่าจุดนี้นะก็คือต่อสู้ใน
Và kết thúc ngày mùng ba tháng tư chúng ta chỉ giữ được một phần ba cứ địa,
เวลาห้าสิบห้าวันที่ผมบอกนั่นแหละ
tức là từ cái tấm bia kia
เดือนแรก เดือนแรกนะครับ ก็คือใช้ทหาร
Và lúc này thì cái vị trí đó cũng chính là điểm giành giật
แต่ว่าพอถึงเดือนที่สองเนี่ยฝรั่งเศสไม่ไหว
Thì hơn một nghìn cán bộ chiến sĩ chúng ta đã hy sinh trong cuộc chiến. Vì vậy mà chúng ta phải bước vào đợt phòng ngự và trung đoàn một bảy tư tiếp tục.
เวียดนามเนี่ยสี่สี่คนครับไปแลกกับเวียดนามห้าฝรั่งเศสหนึ่งครับว่าเป็นกำลังแรงของ
ยืนเยอะไม่ได้ สั้นๆเอาเรื่องเวียดนามด้วยเรื่องของเก่าด้วย เอาเรื่องเวียดนามกับ กับฝรั่งเศสนะครับ ตรงนี้ถ้าถามว่าเป็นใหญ่สมรภูมิรบที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่ามันเป็นเบอร์สองเนาะรองจากจุดไอไอที่ สำนักงานใหญ่หรือฐานทัพใหญ่ของนายพล เดอกาจริงที่เราจะผ่าน
ใช่ใช่
โอเคอันนี้เป็นเบอร์สองแต่ว่าเป็นสมรภูมิรบที่ดุเดือดที่สุด มองนี่นะ ทำไมถึงดุเดือดเพราะที่นี่เป็นปอมใหญ่ก็คือเป็นลานที่เนินสูงมองเห็นได้ทั่ว และปืนใหญ่สามารถยิงข้าศึก คุณเข้ามามุมไหนยิงได้หมด นะยิงปะทะป้องกันเมืองป้องกันฐานทัพต่างๆเนี่ยนะครับ การต่อสู้ที่นี่ถึงครับ ตรงนี้มีความสำคัญต่อคนในตระกูลไทยกมุ แล้วก็ไทยดำ คนไทยดำเรียกที่นี่ว่าปอมลานเจืองหรือ ป้อม ลานเจือง พูดภาษาพูดภาษาไทยดำนะครับคือเป็นเนิน เนินของกลุ่มไทยกลุ่มต่างๆสถาปนาเมืองแถงณจุดนี้ ปอมลานเจืองหรือ ลานเจืองที่เป็นกษัตริย์ของไทยดำนะครับเคลื่อนตัวจาก ตระกูลเขาเคลื่อนตัวจากเมืองลอมาเมืองลาและตีตระกูล
เสือเขียวๆก็คือนี่เรียกว่าเขาให้มาทำประโยชน์
อ๋อเขา เขาจะเอาเดี๋ยววันสำคัญเขาจะมีการได้ทำวิดีโอของเขา
บอก
นะ จะนำพวก แม่บ้านทหารบกว่ะ การสัมผัส
พวกน่ะจักติดเหรียญนี่นะ มันก็หลายพวกเอาไว้
อืม
ลาว
ดอยดอยดอย เอ วัน ก็คือเรียกว่าดอย เอ วัน เลย
ไปบางสูงเลย
อ่า
มันจะเป็นจุด
cái tích
cái tích
cái tích
cái báng súng đấy.
Lào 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 nhiều lắm.
Vâng, đúng rồi, Lào bên Lào nhiều.
Vâng.
โอ้ ถัง
นี่แหละนี่แหละ
ดู